สวัสดีครับ สวัสดีครับ Suthichai Live สัญจรครับ หวังว่าสัญญาณจะชัดเจนนะครับ เพราะว่าผมกำลังเดินทางอยู่ทางใต้ของอิตาลีครับ แต่ว่ามีข่าวด่วน ที่ควรจะต้องมีการวิเคราะห์เรื่องเกาหลีเหนือกับสหรัฐ ซึ่ง กลายเป็นเรื่องแรกเริ่มเดิมทีคิดว่า จะเป็นการสร้างบรรยากาศของการเจรจาระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือได้ กลับกลายเป็นตรงกันข้ามครับ เมื่อนักศึกษาอเมริกันวัย 22 ที่ถูกจับไป เมื่อ 17 เดือนก่อน ถูกศาลตัดสินจำคุก 15 ปี แต่ว่าจำคุกได้ 17 เดือน ในฐานที่ไปขโมยโปสเตอร์ โฆษณาชวนเชื่อของเกาหลีเหนือ ช่วงที่ไปทัวร์เกาหลีเหนือ ปรากฏว่าปล่อยตัวออกมาเมื่อวันที่ 13 เดือนมิถุนา ไม่ถึง 7 วันครับ ตายแล้วครับ ตายภายใต้ภาวะที่มีความลี้ลับมหัศจรรย์ ไม่แพ้กับที่คิมจองนำพี่ชายต่างมารดาของ คิมจองอึนถูกสังหารที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ลี้ลับเพราะว่าอธิบายไม่ได้ว่าใครเป็นคนสั่งให้ฆ่า วิธีการฆ่าและสาเหตุของความตายมาจากอะไร กรณีล่าสุดกับเด็กอเมริกันนี่ ทางเกาหลีเหนือปล่อยตัวออกมาเมื่อ 13 มิถุนา ไม่ถึง 1 สัปดาห์ครับ 6 วันที่แล้ว อ้างว่าเพื่อเหตุผลทางมนุษยธรรม พอปล่อยออกมาปรากฏว่าพูดก็ไม่ได้ มองก็ไม่เห็น เคลื่อนไหวก็ไม่ได้ ตาเปิดอยู่ครับ แต่ว่าฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ ไม่ตอบสนอง คำทักทายคำสัญญาณใดๆทั้งสิ้นส่งตัวมาที่อเมริกาที่โรงพยาบาลซินซินนาติ หมออเมริกัน ไปตรวจร่างกายแล้วบอกว่าเหตุผลที่ทางเกาหลีเหนืออ้างมานั้นไม่จริงครับ เพราะว่าเกาหลีเหนือบอกว่า คนที่ชื่อออตโตวอมเบียเนี่ยที่เป็นนักศึกษาวัย 22 ติดคุกมา 17 เดือน ไปติดเชื้อที่เรียกว่าโบทูลิซึม โบทูลิซึมนี่เป็นโรคทางด้านประสาท ที่เกาหลีเหนืออ้างว่าเป็นการติดด้วยตัวเขาเอง และทางเจ้าหน้าที่ ในคุกของเกาหลีเหนือก็ให้ยานอนหลับ เพื่อพักผ่อน แต่ปรากฏว่า อาการเสื่อมทรุดลงครับ จึงปล่อยตัวออกมาเป็นการปล่อยตัวที่ค่อนข้างจะสร้างความประหลาดใจให้กับอเมริกาพอสมควรเพราะว่าไม่มีใครคิดว่าอยู่ดีๆเกาหลีเหนือจะปล่อยตัว คนอเมริกันซึ่งณวันนี้ยัง ขังอยู่อีก3คนนะครับ3คนนี้ชื่อคิมเหมือนกันหมดเลย มี เชื้อชาติเกาหลีแต่ว่าสัญชาติอเมริกันทั้ง3คนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย2คนเป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง แต่ว่าคนที่4ที่ปล่อยตัวมานั้นเป็นนักศึกษาอเมริกันซึ่งไปกับทัวร์ และถูกจับเพียงแต่ว่าไปขโมยโปสเตอร์ ที่เด็กคนนี้บอกชอบแปลกดี แต่ว่าเกาหลีเหนือจับเพราะว่าบอกว่าถ่ายวิดีโอเอาไว้ว่าเป็นการขโมยทรัพย์สินทางการของเกาหลีเหนือ ความผิดนี่ จำคุก15 ปีทีเดียวครับ ตอนนั้นถ้าใครดูทีวีก็จะเห็นภาพของออตโตวอมเบียนี่ ร้องห่มร้องไห้ขณะที่ให้การต่อศาลเกาหลีเหนือทีเดียวครับเพราะว่าทั้งกลัวทั้งตกใจทั้งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทางอเมริกันก็เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแต่ก็ไม่ได้ผลมาตลอดครับ ที่แปลกกว่านั้นก็คือว่าเป็นช่วงจังหวะเดียวกันกับที่อดีตนักบาสเกตบอล NBA คนดังของอเมริกาครับเดนิส โรดแมนไปเยือน คิมจองอึนพอดีเป็นครั้งที่3แล้วครับ สนิทสนมกันดี ตอนแรกนั้นก็คิดว่า โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐส่งตัวนักบาสเกตบอล NBA เป็นการไปเรียนรู้วิธีการเจรจาของโดนัลด์ทรัมป์ แต่ว่าตอนที่ เดนิส โรดแมนไปเปียงยางพอดีเนี่ยเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เกาหลีเหนือปล่อยตัว นักเรียนอเมริกันคนนี้ออกมาแล้วก็มาตายที่บ้าน ตอนแรกก็นึกว่าการปล่อยตัวน่าจะเป็นการแสดงถึง ทัศนะท่าทีที่ดีขึ้นระหว่างเกาหลีเหนือกับอเมริกาแต่ที่ไหนได้ครับ พอออตโตวอมเบียเสียชีวิต ภายใต้ความสงสัยคลางแคลงของหมออเมริกันเอง บอกว่าเจ้าหน้าที่ ของเกาหลีเหนือโกหก ให้รายงานเรื่องอาการเจ็บป่วยที่ไม่จริงเพราะว่าหมออเมริกันตรวจแล้วบอกว่าอาการโรคจิตโรคประสาทที่ทางเกาหลีเหนืออ้างที่เรียกว่าโบทูลิซึมนั้นไม่มีไม่ปรากฏ แต่ว่าที่แน่นอนคืออาการที่ไม่ตอบสนอง คำพูดใดๆเลยจากหมอจากคนใกล้ชิดจากพ่อแม่โดยเฉพาะ คุณพ่อกับคุณแม่ ของออตโต้ ชื่อเฟร็ดกับซินดี้ออกแถลงการความจริงก่อนที่ ออตโต้เสียชีวิตโดยซ้ำไปตอนกลับมาใหม่ๆเนี่ยพออาการคล้ายๆกับเป็นผักไปแล้วเนี่ย คุณพ่อก็ให้สัมภาษณ์เลยครับว่า เกาหลีเหนือ ทรมาน ลูกของเขา เป็นรัฐบาลที่ใช้วิธีการโหดร้ายทารุณในการ ข่มเหงรังแกทรมาน คนที่ถูกจับไปโดยไม่มีเหตุผล ปรากฏว่าหลังจากนั้น2 วันลูกคนนี้ก็เสียชีวิตครับ เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเพราะว่า นี่ถือว่า เกาหลีเหนือได้ฆ่าคนอเมริกันอีกคนหนึ่งละ และพ่อของออตโต้นี่ออกมาบอกเลยครับว่าคิมจองอึน killed my son คิมจองอึนฆ่าลูกชายของผม โดนัลด์ทรัมป์อยู่เฉยๆไม่ได้ครับก็ออกแถลงการประณามเกาหลีเหนือ บอกว่านี่เป็นการกระทำของรัฐบาลที่มีความโหดร้ายทารุณเป็นอย่างยิ่ง และต่อไปนี้อเมริกันจะต้องทำทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้เกาหลีเหนือสามารถกระทำการเช่นนี้กับคนอื่นๆได้อีก ซึ่งก็แน่นอนครับคงหมายถึงคนอเมริกันอย่างน้อยอีก3คน ที่ยังอยู่ภายใต้การคุมขัง ของเกาหลีเหนือด้วยข้อหาที่ต่างกันไปครับแต่ว่ามีอาจารย์2คนที่ไปอาสาช่วยสอนที่มหาวิทยาลัยเปียงยาง of Science and Technology ซึ่งผมเคยไปเยือนเมื่อปีที่แล้วเนี่ย2คนนี้พอจะกลับนี่ไปจับที่สนามบินเปียงยางเลยครับ อ้างว่า ขโมยความลับทางการเกาหลีเหนือ อีกคนหนึ่ง ไม่ให้เหตุผลไม่ให้ข้อหาครับแต่ว่า ชัดเจนว่าเป็นการจงใจที่จะสร้างอำนาจต่อรองของตัวเอง กับ อเมริกาในขณะนี้ แต่พอกรณีของออตโตวอมเบียเกิดขึ้นอย่างนี้ กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ตึงเครียดขึ้นอีกอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าอเมริกาจะอยู่เฉยๆไม่ได้เมื่อคนของตัวเองถูกจับไปด้วยข้อหา ที่ความจริงไม่มีอะไรมากไปกว่าการไปขโมยโปสเตอร์ ไม่ใช่เรื่องของการขโมยความลับราชการไม่ใช่เรื่องของประเด็นความมั่นคง แต่เป็นการ ความคึกคะนองของเด็กๆเท่านั้นเองครับแต่เกาหลีเหนืออาศัยจังหวะนั้นแหละ จับเด็กอเมริกันคนนี้เอาไว้แล้วถ้าปล่อยตัวมาในลักษณะที่ยังสุขภาพปกติ และสามารถจะมาให้สัมภาษณ์ ซึ่งก็อาจจะเป็นในลักษณะอย่างที่เคยทำมาว่า เป็นการพยายามเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศซะการปล่อยตัวครั้งนี้ก็ด้วยเหตุผลทางมนุษยธรรม ก็อาจจะดูดีกว่าครับแต่ว่าพอเกิดเด็กคนนี้ตายและกลับมาในลักษณะเป็นผักเลยเนี่ย ก็ทำให้แม้กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์เองก็อยู่เฉยๆไม่ได้ นี่กลายเป็นเรื่องที่ ทำให้เกิดความตึงเครียดรอบใหม่ในคาบสมุทรเกาหลีขึ้นมาอีก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ข่าวเรื่องเกาหลีเหนือก็หายไประยะหนึ่งเพราะว่าทรัมป์เจอวิกฤตภายในประเทศเองหลายเรื่อง ตั้งแต่เรื่องตะวันออกกลาง เรื่องที่ตนกำลังถูกสอบสวนหรือคนรอบข้างกำลังถูก FBI สอบสวนเรื่องรัสเซีย และล่าสุดก็ยังมีการยืนยันนะครับว่า FBI สอบสวนถึงเจ้าตัวทรัมป์เองด้วย ว่ามีความผูกพันเกี่ยวพันอย่างไร กับ รัสเซีย ถึงแม้ว่าที่ปรึกษากฎหมายของทรัมป์จะออกมาบอกว่าไม่จริงทรัมป์ไม่ได้ถูกสอบสวนโดยตรง แต่ว่าตัวทรัมป์เองทวีตออกมาก่อนหน้านี้1วันแล้วครับว่า ผมกำลังถูก FBI สอบสวน เพราะ กรณีที่ผมปลดอดีตผู้อำนวยการ FBI เจมส์ โคบี้ แต่ว่ามันก็แปลกทรัมป์เขียนเองนะครับมันแปลกตรงที่ว่า คนที่สั่งสอบผม คือรัฐมนตรีช่วยยุติธรรมคนเนี้ย เป็นคนแนะนำให้ผมปลดเจมส์คอมมี่เองด้วยซ้ำไป ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ครับว่าตกลงทรัมป์ถูกสอบโดย FBI อย่างเป็นทางการหรือเปล่า ตัวเองบอกว่าถูกสอบ แต่ทนายตัวเองออกมาบอกว่าไม่ถูกสอบ มันก็อยู่ที่ว่า FBI จะออกมายืนยันหรือปฏิเสธเรื่องนี้ แต่ที่แน่ๆก็คือว่า อดีตผู้อำนวยการ FBI อีกคนหนึ่งคือโรเบิร์ต มูลเลอร์ ซึ่งมีชื่อว่าเป็นไม้บรรทัด เป็นคนตรงไปตรงมาไม่เกรงกลัวอิทธิพลการเมืองเป็นอัยการพิเศษ จะตั้งกรรมการสอบ และข่าวที่รั่วออกมาบอกว่าจะเชิญทรัมป์มาให้การด้วย ว่าความผูกพันของคนใกล้ชิดตัวเองที่ไปโยงใยกับรัสเซียนี้ ประธานาธิบดีรู้แค่ไหนหรือไม่อย่างไร ข้อกล่าวหาหลักก็คือ obstruction of justice คือการขัดขวางกระบวนการยุติธรรม ซึ่งแน่นอนครับเป็นความผิดร้ายแรงมาก ยิ่งถ้าเป็นประธานาธิบดีแล้วไปขัดขวางกระบวนการยุติธรรม ยิ่งจะต้องเจอกับการถูกสอบสวน ถึงขั้นที่อาจจะถูกถอดถอนที่เรียกว่า impeachment ทีเดียวครับ เพราะว่า อดีตผู้อำนวยการ FBI คนที่เพิ่งถูกปลดเนี่ย คือเจมส์โคมี่เนี่ยออกมาให้การอย่างเปิดเผยเลยครับสวน ซึ่งก็แปลว่าทรัมป์ก็คงปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าเจ้าตัวเองออกมาบอกว่าเป็นเช่นนั้น ยกเว้นเสียแต่ว่าทรัมป์จะอัดเทปการสนทนานั้นเอาไว้ แล้วก็ออกมายืนยันว่าผมไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่ว่าเมื่อเจมส์คอมมี่บอกว่าผมบันทึกรายละเอียดทุกประโยค ทุกครั้งที่ผมพบกับท่านประธานาธิบดีทรัมป์คำต่อคำเพราะว่าผมรู้ว่าวันหนึ่ง ผมจะต้องเอาเรื่องนี้ออกมายันกันในที่สาธารณะ เรื่องนี้จึงกลายเป็นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหัวข้อหลัก เรื่องเกาหลีเหนือเบาไปปั๊บเดียวครับ กลับมาและกลับมาครั้งนี้ใหญ่ อยู่ที่ว่าทรัมป์จะทำอย่างไรกับเกาหลีเหนือ เพราะว่าการที่คนอเมริกันตายทั้งคนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับประชาชนอเมริกัน ว่ารัฐบาลจะต้องทำอะไรบางอย่าง อย่างน้อยที่สุดต้องให้เกาหลีเหนือออกมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเด็กคนนี้ มีการซ้อมหรือเปล่า มีการให้ยา มีการทรมาน มีการข่มขู่ มีการกดดันอะไร ที่ผิดต่อหลักการสากลของการปฏิบัติต่อนักโทษหรือไม่อย่างไร แม้กระทั่งการขึ้นศาลของนักศึกษาคนนี้ก็อาจจะต้องมีการถามว่าการขึ้นศาลนั้นเปิดเผยแค่ไหน ให้ตั้งทนายได้หรือไม่ มีโอกาสที่จะปกป้องตัวเองแค่ไหนอย่างไร เพราะเรื่องนี้ชีวิตของนักศึกษาอเมริกันคนนี้ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมครับ คุณพ่อคุณแม่ออกมายืนยันว่ายังไงยังไงเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบสอบสวนทวนความกันให้ชัดเจน เพราะว่าประโยคที่พ่อของออโต้วอมเบียพูด เฟร็ดและซินดี้พ่อและแม่ บอกว่าลูกผม ได้เดินทางกลับถึงบ้าน ครบถ้วนสมบูรณ์ แปลว่า กลับมาแล้วตายเลยครับ กลับบ้านจริงๆครับคราวนี้ นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่นำมา เล่า วิเคราะห์แนวทางให้ฟังเพราะว่าเห็นว่า จะต้องเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญสร้างความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีอีกรอบหนึ่ง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทีเดียวครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับหวังว่าเสียงคงชัดเจน และ ภาพไหวไปไหวมาบ้างเพราะว่าเดินทางขณะนี้ยังเดินทางอยู่ครับแต่เห็นว่าข่าวนี้ตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องมาเล่าสู่กันฟังวิเคราะห์ให้ฟังกันผ่าน Suthichai Live anywhere anytime ครับอยู่ที่ไหนก็วิเคราะห์ได้เมื่อไหร่ ก็ทำหน้าที่ของนักข่าวได้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ